โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKL นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีทำ 120 fps PUBG Mobile ในโปรแกรม Tencent กันนะครับ มีวิธีการทำไงเข้าไปดูกันเลยครับ ใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็ว ต้องร้านนี้เลยนะครับ Over Top Up ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile PUBG ไส้กรอกหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมาย มีโปรโมชั่นให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะครับ สนใจคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ Let's go ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง FKL สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด 4 ระดับนะครับ Supporter Level 1 20 บาทต่อเดือน Supporter Level 2 50 บาทต่อเดือน แอดมิน 300 บาทต่อเดือน VIP 1,000 บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อิโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ โอเคฮะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในล็อบบี้เกมนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเข้าแบบ 2 วิธีนะทุกคนนะในการทำ 120 fps นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปที่แล้วนะครับ แล้วทำแบบวิธีแรกไม่ได้นะคือการเข้าแบบวิธีเดียวนะที่ผมทำคลิปที่แล้วนะ วันนี้ผมก็จะบอกวิธีเข้าแบบ 2 วิธีนะครับสำหรับใครที่ยังเข้าแบบวิธีแรกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับทุกคน โอเคฮะทุกคนนะ วิธีเข้าแบบวิธีแรกนะครับ ให้ทุกคนเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้นะ คลิกซ้ายแล้วก็ลากลงมานะ กดแตะหนึ่งทีนะครับ แตะช้าๆนะ แล้วก็ลากลงมานะครับ แล้วให้ทุกคนดึงตรงนี้มาเลยนะครับ และให้ทุกคนกดไปที่ฟันเฟืองนะ แบบนี้คือวิธีเข้าแบบวิธีแรกนะครับ ถ้ามีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ให้กดกากบาทนะครับ ต่อไปผมจะบอกวิธีเข้าแบบวิธีที่2นะครับทุกคนนะ ให้ทุกคนกดย้อนกลับไปหนึ่งทีก่อนนะครับ ถ้ามีหน้าต่างแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดติ๊กตรงนี้นะครับ ให้แบบไม่แจ้งเตือนอีกครั้งนะครับ ให้กดติ๊กตรงนี้เลย คือไม่ต้องแจ้งอีกรอบนะ แล้วก็กดปิดไปได้เลย วิธีเข้าแบบวิธีที่2นะครับ ให้ทุกคนมาตรงที่ลูกศรตัวนี้นะครับ ย้อนกลับนะ ให้กด2ทีรัวๆนะครับ มันจะออกมานอกเกมใช่ไหมครับ ให้ทุกคนกด F9 นะครับ ปุ่มบนคีย์บอร์ดนะครับ ให้กด F9 นะ แล้วมันจะมีฟันเฟืองขึ้นมาครับ ให้คลิกที่ฟันเฟืองที่นี่ได้เลยนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนภาษาจีนให้เป็นภาษาไทยนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะครับ แล้วให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่รูปโลกตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ พอมาหน้าตรงนี้นะครับ ทุกคนให้มาตรงที่บรรทัดแรกนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยครับ พอทุกคนเข้ามาในหน้าเปลี่ยนภาษานะครับ ให้เพิ่มภาษาไทยก่อนครับ เพราะตอนเข้ามาครั้งแรกมันจะไม่มีภาษาไทยแบบผมนะ กดไปที่รูปบวกและให้ค้นหาได้เลยนะครับ มันจะอยู่แถวล่างๆนะ ตอนนี้ผมได้ทำการเพิ่มภาษาไทยเข้ามาแล้วนะครับ พอทุกคนได้ทำการเพิ่มภาษาไทยเข้ามาแล้วนะครับ ให้เอาเมาส์ไปตรงที่4ขีดตัวนี้นะครับ ทุกคน กดค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ ทุกคน ให้เรากดย้อนกลับหนึ่งทีครับ แล้วให้เรากดย้อนกลับอีกหนึ่งทีนะครับ พอเรากลับมาที่หน้าตั้งค่านะครับ ให้ทุกคนไปที่คำว่าเกี่ยวกับแท็บเล็ตนะครับ แล้วให้ทุกคนมาที่หมายเลขบิลนะครับ ให้ทุกคนกดคลิกรัวๆประมาณ 5-10 ทีนะทุกคนให้มีโหมดผู้พัฒนาขึ้นมานะครับ กดรัวๆอย่างนี้นะครับทุกคนนะ ของผมนี่เคยกดแล้วนะครับ มันเลยขึ้นว่าคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ พอมีตัวนักพัฒนาขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนกดย้อนกลับหนึ่งทีนะ แล้วมันจะมีคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ ให้คลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วให้เราหาหัวข้อคำว่า input นะครับทุกคนนะ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับ โอเคฮะหัวข้อ Input ก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วมันจะมีหัวข้อย่อยนะครับ จะมีคำว่าแสดงการแตะกับตำแหน่งของตัวชี้นะครับ ให้ทุกคนมาที่แสดงการแตะตัวนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนกดเปิดตัวนี้นะครับ พอเราได้ทำการเปิดเอฟเฟกต์แสดงการแตะนะครับ ให้เรากดย้อนกลับได้เลยนะครับ กด1ทีนะครับ กด2ทีนะครับ แล้วให้เราทำการเข้าเกมได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้ว ตอนนี้ FPS ก็วิ่งขึ้น100เลยนะครับทุกคนนะ หลังจากที่เราแตะหน้าจอไปนะครับ แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์แสดงการแตะขาวๆเป็นจุดๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งเล่นในเชียร์ปาร์คกันดูนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเชียร์ปาร์คแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองไปเก็บปืนแล้วมายิงดูนะครับ คือแบบตอนนี้ FPS ขึ้น100เลยครับ รู้สึกแบบลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ บวกกับที่เรามาเล่นในโปรแกรม Tencent แล้วมันลื่นอยู่แล้วนะครับ พอมาเล่น 120 FPS นี่ยิ่งลื่นไปใหญ่เลยนะ แต่ข้อเสียมันคือมันจะมีจุดเอฟเฟกต์แสดงการแตะนะ มันทำให้เราเล่นแล้วมันแบบเหมือนบังหน้าจอเรานะ อาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะครับ แต่เราสามารถที่จะลดขนาดของมันได้นะ เดี๋ยวเราจะไปบอกวิธีการลดขนาดลงนะ ตัวเกมนี่ลื่นขึ้นเยอะเลยครับทุกคนนะ ถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคน อันนี้ยิงคูณ6แบบไม่ลด scope นะ เดี๋ยวเราลองลด scope ดูนะทุกคน ถือว่าลื่นมากครับทุกคนนะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับทุกคนนะ ถือว่าลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาลดขนาดเอฟเฟกต์แสดงการแตะลงนะ ให้มันเล็กลงกว่านี้นะครับทุกคนนะ มีวิธีการทำไงเข้าไปดูแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการลดจุดสีขาวเอฟเฟกต์แสดงการแตะให้เล็กลงนะครับ ตอนนี้มันจะจุดใหญ่ๆแบบนี้อยู่นะครับ ตอนที่ผมเล่นอยู่นะ ให้ทุกคนนะครับทำการไปที่3ขีดบนนะครับ ไปที่คำว่าตั้งค่านะ แล้วมันจะมีหน้า Market ขึ้นมานะครับ แล้วให้เราไปหัวข้อที่2นะครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ให้เราเปลี่ยนความละเอียดหน้าจอนะครับ จาก 1920 1080 ให้เป็น 2K นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มขนาดหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อาจจะกินสเปคขึ้นนิดนึงนะครับทุกคนนะ แต่มันจะลดจุดแสดงเอฟเฟกต์แสดงการแตะให้มันเล็กลงได้นะครับ พอเราเลือกตรงนี้นะครับ ให้เรากดบันทึก1ทีนะครับ กดยืนยัน1ทีนะ แล้วให้เราทำการปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับทุกคนนะ แล้วให้เรามาที่ขวาล่างนะครับ ให้เราทำการรีโปรแกรมด้วยการออกขวาล่างด้วยนะครับ แล้วกดออกได้เลยนะครับ แล้วให้เราเปิดโปรแกรม Tencent ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ แล้วให้เราไปที่คำว่าฉันนะครับ แล้วไปที่3ขีดนะครับ เข้าเกมโดยการเพิ่ม APK เหมือนเดิมนะ กดสีฟ้านะครับ โอเคนะตอนนี้เราก็กลับเข้ามาในเชียร์ปาร์คแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจุดขาวๆนี่เล็กลงเยอะเลยนะครับ เกมก็ยังลื่นเหมือนเดิมนะครับ มันทำให้เรายิงง่ายนะเวลาเกมมันลื่นไหลนะครับทุกคนนะ เวลาเราคุม scope ยิงศัตรูหรือว่าเราชาร์จศัตรูนี่รู้สึกว่ามันจะไม่เสียเปรียบเวลาเราชาร์จศัตรูนะ ปกติเราจะชาร์จแล้วกระตุกใช่ไหมครับเวลายิงกระตุก ตอนนี้มันยิงลื่นมากนะครับทุกคนนะ มันทำให้เราคุมปืนแล้วแม่นนะครับสำหรับใครที่ลองเล่น 120 fps แล้วมันไม่ค่อยถูกใจนะครับ ตรงที่มีจุดขาวๆนะครับ สามารถไปปรับคืนแบบเดิมได้นะครับ โอเคนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราลองไปแมตช์ลิวิกกันบ้างนะครับ ว่าไปเล่นในโหมดลิวิกแล้วมันเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคน ไปเจอกันในแมตช์ลิวิกเลยฮะ
Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location. Marked a location.
โอเคฮะทุกคนนะคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับทุกคนถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ